สนุกมากได้มาเรียนกับคุณครูมีความสุขมากๆเลยค่ะนะคะพากันมาเรียนพ่อแม่ลูกนะคะแล้วก็ลูกเนี่ยก็ยังน่าจะอยู่อนุบาลอยู่นะพอมาเรียนเนี่ยก็ได้ทักษะได้วิธีการต่างๆนะในการสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกเพื่อให้พ่อแม่ลูกเนี่ยได้ไปฝึกใช้ครูก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำนะคะมีเวิร์กช็อปให้ทำหลายๆอย่างเลยที่เชื่อมกับสมาธิเชื่อมกับการฝึกพลังจิตนะคะแต่ละเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะทำให้เขาตื่นรู้ด้วยตัวเองนะคะการสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกเนี่ยเราใช้กระบวนการยังไงนะคะแล้วครูก็จะให้โปรแกรมจิตนอนเนี่ยโปรแกรมจิตนอนเนี่ยคือ เตรียมนอนเลยนะคะเข้าภวังค์ นอนเลยนะคะครูก็จะเข้ากระบวนการละ จูนจิตนะคะจูนจิตใส่ข้อมูลด้านดีด้านบวก ใช้คำสั่งจิตในด้านดีด้านบวกเนี่ยพาจิตของเขาเนี่ยย้อนอดีตนะคะย้อนอดีตไป ในเรื่องดีเรื่องบวกย้อนไปขอบคุณย้อนไปขอขมากรรมย้อนไปปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาใจในใจของตน ย้อนไปเพื่อคลายความกลัว ไปเสริมสร้างพลังให้เกิดความกล้าแล้วก็ไปช่วยคลายในบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยของเขานะคะ หลายๆหลายๆเรื่องค่ะที่เขาปรารถนาเราจะช่วยในด้านดีด้านบวกแล้วก็ส่วนในเรื่องของการไปอนาคตก็จะพาจิตของเขาเนี่ย ไปเชื่อมโยงในสิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่เขาเคยฝันนะเขาก็จะเห็นอนาคตของตัวเขาเองที่เขาเคยคิดว่าเขาอยากจะได้สิ่งนี้อยากมีโอกาสมายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะจิตของเขาเนี่ยก็จะเหมือนลักษณะที่ได้เห็นภาพปรากฏชัดขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาได้ยืนอยู่ตรงจุดจุดนั้นแล้วนะคะหรือบางคนอาจจะภาพไม่ชัดแต่มีความรู้สึกไปก่อนล่วงหน้าหรือมีความสุขอยู่ความสุขความรู้สึกอยู่ในขณะที่เข้าภวังคจิตอยู่นั้นนะคะภาพจะชัดหรือไม่ชัดหรือจะเป็นช่วงจังหวะที่เขาหลับหลับตื่นตื่น หลับสนิทหลับลึก นะคะแต่ละท่านเนี่ยที่เข้ากระบวนการก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันไปแต่ถามว่าเขาตื่นมาเขาจะรู้สึกสบายตัวรู้สึกมีความสุขเพราะเป็นการเชื่อมโยงแล้วก็ ใส่ข้อมูลด้านดีด้านบวกจูนจิตของเขาเนี่ยพาจิตของเขาไปในที่ใดที่หนึ่ง หรือไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่เขามีความสุขนะคะเราจะเชื่อมโยงว่า เหมือนเป็นกระบวนการที่เราจะพาเขาไปนะคะว่าเขาอยากจะไปทำอะไรที่ไหนที่ไหนเขามองเห็นอะไรในเส้นทางที่เขาเดินไปนะคะเส้นทางที่เขาเดินไปเขาเห็นอะไรบ้าง บริเวณรอบๆนั้นเขาเห็นอะไรนะคะจิตเขาจะเชื่อมโยงได้ของเขาเองนะคะ ก็เหมือนเป็นการดูดวง เหมือนเป็นการดูดวงผ่านจิตใต้สำนึกของตนเอง รู้ดวงของตนเองนะคะ ลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ย ถามครูมาว่าครูอยากดูดวงกับครู ครูก็บอกว่าดูดวงเนี่ยในลักษณะที่เข้าใจเนี่ยครูจะเชื่อมโยงในกระบวนการของการสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึก นะคะ ก็คือตัวเราเองเป็นคนดู แต่ครูจะเป็นผู้ ทำให้นะคะทำให้แล้วก็ เชื่อมโยงให้ ดวงนั้น จะเป็นเรื่องจริง เกิดขึ้น ในอนาคตข้างหน้าแน่นอน ถ้าคุณไปฝึกต่อแล้วก็โฟกัสต่อนะคะ คุณจะเกิดความสุขความโชคดีในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน เพราะว่าภาพของคุณมันปรากฏชัดขึ้นมาแล้ว ความรู้สึกของคุณมันใช่แล้ว เพราะว่าตอนที่ครูไปเรียนเนี่ยนะคะ ภาพที่มันแวบๆขึ้นมาในจิตของครูตอนที่ครูเข้าภวังค์นั้น หรืออยู่ในกระบวนการสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกที่ครูบาอาจารย์โคชชิ่งให้นั้นนะคะ ภาพที่แวบๆมาหรือความรู้สึกที่เห็นในเหตุการณ์ในณขณะนั้น เป็นภาพจริง เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ การที่เราจะมาสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกเนี่ยต้องเป็นกระบวนการที่ทำเรียนรู้และพัฒนาตนเองต่อเนื่องสักระยะหนึ่ง แล้วเราก็ทำเองฝึกเองไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นวิธีทางลัดที่มันง่ายขึ้น เราก็ต้องมาเชื่อมโยงโดยให้ครูบาอาจารย์เนี่ยพาทำพาเชื่อมโยงนะคะ โดยผ่านจิตใต้สำนึกเลย ซึ่งจะไม่ยากนะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ เหมือนในกรณีที่ มีลูกศิษย์นะคะ ให้ครูเนี่ยนะคะโทรมาให้ครูเนี่ยไปช่วย นะคะไปช่วยวิชาที่ครูฝึกมาเรียนมาก็คือช่วยให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขความสำเร็จมากขึ้น ไปช่วยจูนความสัมพันธ์ในครอบครัวก็คือแม่นะคะแม่เนี่ยก็คืออายุมากแล้วก็คือช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนอนอยู่บนเตียงนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ สื่อสารกับแม่แล้วทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าแม่ไม่กินยาแม่ไม่กินยาแม่ไม่กินข้าวแม่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยแล้วแม่ปฏิเสธในการดูแลตัวเองนะคะก็ทำให้แม่กับลูกทะเลาะกันบ่อย นะคะก็เลยไปช่วยจูนตรงนี้นะคะไปช่วยจูนตรงนี้แล้วก็ใช้กระบวนการต่างๆนะคะสื่อสารกับแม่นะคะสื่อสารกับแม่แล้วก็คุยกับแม่เพื่อประเมินนะคะเพื่อประเมินว่า เราจะเชื่อมโยงให้คุณแม่เนี่ยเข้าใจตัวเองยังไงแล้วก็ อยู่กับคนในครอบครัวได้ยังไงนะคะตรงนี้ครูก็ช่วยจูนให้คุณยายก็บอกว่า ก็คือคุยแต่เรื่องดีๆก็ถามคุณยายว่าคุณยายในชีวิตในบั้นปลายชีวิต ช่วงสุดท้ายในชีวิตของเราเนี่ยเราอยากจะไปที่ไหนบ้างนะคะก็ถามนะ คุณยายก็จะบอกแหละว่าอยากไปกินอาหารอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปที่บ้านเก่าที่เคยอยู่อยากไปเที่ยวอยากให้ลูกให้หลานพาไปเที่ยว แต่ณเวลานี้ที่คุณยายเป็นอยู่เนี่ยก็คือเขานอนติดเตียงใช่ไหมเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาไม่มีกำลังในการเดินนะคะเขาต้องใช้รถเข็นหรือมีคนอุ้มขึ้นรถเข็น พอเราใช้กระบวนการทุกอย่างผ่านจิตใต้สำนึกในเวลาแค่1วันแล้วก็เข้ามาอีก1วันแล้วก็ข้าม จะมีช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะพาสวดมนต์พาปฏิบัติพาทำสมาธิพาจูนจิตพาเชื่อมโยงหรือใช้เทคนิคกระบวนการต่างๆนะคะให้คุณยายเบาสบายผ่อนคลายนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่เราให้การช่วยเหลือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คุณยายมีความรู้สึกตื่นรู้ด้วยตัวเอง สามารถที่จะพยุง ลูกเนี่ยสามารถที่จะพยุงขึ้นรถเข็นแล้วยืนด้วยลำ ขาของตัวเองเนี่ยด้วยแรงของตนเองที่พอยืนได้แล้วก็พยุงขึ้นรถเข็นไปเข้าห้องน้ำ มีกำลังเหมือนมีกำลังนะคะเราก็มีความสุขยิ้มได้หัวเราะได้เชื่อฟังมากนะคะเชื่อฟังพยาบาลคนนี้มากพยาบาลก็คือครูวินี่แหละ <laughs> นะคะก็คือ ไว้ใจบอกว่าไว้ใจก็คือไว้ใจหมอคนเดียวนะไว้ใจหมอ <laughs> นะคะก็เป็นครูด้วยนะคะเป็นครูด้วยแต่ว่าในที่เราเคย มีประสบการณ์มาเราก็ใช้วิชาของเราที่เราเคยมีประสบการณ์นะคะไปช่วยเหลือตรงนี้นะคะเปลี่ยนคนคนหนึ่งที่บอกว่าเบื่ออาหารไม่กินข้าวไม่อยากทานยาไม่อยากทำอะไรเลยนะคะแล้วก็หงุดหงิด ไม่อยากฟังไม่อยากคุยกับลูกเพราะคุยแล้วทะเลาะกัน ก็ทำให้ ลูกกับแม่เข้าใจกัน ว่าแม่ต้องการสิ่งนี้นะลูกทำให้ได้ไหม แล้วแม่ก็ให้สัญญานะคะแม่ก็คือแบบว่า อาหารที่แม่บอกว่ากินแม่อร่อยพอแม่กินไป บอกให้แม่พูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้แม่อาหารที่จัดให้ก็คืออร่อย เพราะว่าอาหารบางอย่างมันต้องควบคุมอะค่ะทานเค็มไม่ได้จะมาเพิ่มรสชาติเองแล้วมันก็จะทำให้ปริมาณเกลือแร่ในร่างกายมันจะ ผิดปกติไปนะคะก็ ใช้เทคนิควิชาว่าก่อนจะทานอาหารใช้วิธีนี้นะ อาหารทุกมื้อก็คืออร่อยนะคะสั่งจิตให้อาหารอร่อยทุกมื้อ แม้จะไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรเลยแต่ก็จะเป็นอาหารทิพย์และเป็นอาหารที่อร่อยนะคะคุณแม่ก็ได้แล้วในเรื่องของทานอาหารได้นะคะ แล้วในเรื่องของการจูนจิตให้เกิดพลังการตื่นรู้ให้ตัวเองรู้สึกช่วยเหลือตนเองได้เพื่อจะได้นั่งรถเข็นแล้วก็นั่งรถได้ในระยะไกลๆที่จะสามารถที่จะไปเที่ยวบ้านไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไปเที่ยวทะเลไปกินอาหารทะเลได้นะคะ ไปได้ค่ะในระยะเวลาต่อมาลูกๆดีใจมากพาแม่ไปเที่ยวพาไปกินอาหารทะเลตามภาพทุกภาพที่แม่เห็น ภาพทุกภาพที่แม่เห็นว่าแม่ไปที่นั่นที่นั่นที่นี่ก็เกิดขึ้นจริงในเวลาอันต่อมานะคะในช่วงระยะเวลา1ปีนั้นลูกและแม่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันนะคะจนกระทั่งคุณแม่ได้ จากโลกใบนี้ไป แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาแห่งความสุขนะคะถ้า1ปีของคุณ ใช้เวลาในการทะเลาะกันกับแม่ คุณจะได้บุญมากหรือบุญน้อย แต่ในเวลา 1-2 วัน ที่ ไปทำอะไรบางอย่างในกระบวนการบางอย่างแล้วทำให้คุณแม่กับตัวของคุณในครอบครัวของคุณเปลี่ยนแปลง แล้วคุณฝึกต่อแล้วทำต่อในสิ่งที่แนะนำ ในความสุขใน1ปีนั้นคุณคิดว่าคุณจะได้บุญมากน้อยแค่ไหน ให้เลือกนะคะให้เลือกสิ่งที่ครูบอกก็คือว่า งานที่ครูทำวิชาที่ครูมีครูต้องการเอามาช่วยคน มัน คอร์สสัมมนาแต่ละคอร์ส ครูใช้วิชาใช้ความรู้ที่ครูมีแลกเป็นปัจจัย เพื่อเป็นรายได้ให้กับตัวเองมาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็มาทำประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมมาร่วมบุญสร้างพระกับหลวงปู่หลวงตามาทำประโยชน์ที่ครูอยากจะทำนี่คือ ให้ด้วยคือวิชาความรู้มีครูบาอาจารย์นะคะครูต้องแลกเป็นปัจจัยตรงนี้กลับมาแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มค่ะคอร์สหลักพันหลักหมื่นที่คุณให้มา มันเปลี่ยนชีวิตของคุณและครอบครัวได้ในเรื่องสุขภาพการงานการเงิน นะคะโดยการจูนจิต นะคะจูนจิตอย่างต่อเนื่องวัน2วัน3วันแล้วคุณก็ฝึกต่อฝึกต่อถ้าคุณอยากจะได้พลังงานที่มันเป็นทางลัด และช่วยให้ชีวิตคุณได้ดีขึ้นเร็วคุณก็มาเรียนรู้เติมเต็มอีกรอบนะคะตัวครูเองเนี่ยเรียนกับอาจารย์เนี่ย นะคะมากกว่า10ครั้งเกือบถึง20ครั้งด้วยซ้ำในระยะปีถึง2ปีครูจึงสำเร็จในระยะ สั้นๆที่ครูตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายใน 1-3 ปีนี้ครูจะต้องทำเป้าหมายที่ครูต้องสำเร็จในสิ่งนี้แล้วก็สำเร็จในเรื่องต่างๆมาหลายๆเรื่องจากที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักใครเลยก็คือทำงานเลี้ยงลูก อยู่บ้านทำงานบ้านทำงานเลี้ยงลูกเราทำงานประจำมาแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่แค่นี้ค่ะไม่รู้จักใครเลยนอกจากคนในครอบครัวก็คือไม่เคยคุยกับสุสีกับใครแต่ตอนนี้ในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็คือทุกคนรู้จักครูวิจิตรจักรพัฒน์ครูวิจิตรจักรพัฒน์ครูวินักอนาคตจิตสัมผัสครูวิแสงสว่างทางจิตวิญญาณครูที่ชอบใส่สร้อยประคำ <laughs> คุณครูที่ชอบใส่สร้อยประคำแล้วคุณครูที่ดูดวงผ่านจิตผ่านสมาธินะคุณครูที่เชื่อมหลวงปู่ ให้หลวงปู่พาไปทำบุญ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะคือชาวบ้านเขาก็ชาวบ้านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยค่ะก็จะพยายามก็จะเรียกแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ย เวลาลงพื้นที่หรือลงในชุมชนเนี่ยเขา มีลูกศิษย์ให้ไปสอนครอบครัวญาติพี่น้องที่บ้านก็มีหรือว่าเราทำการกุศลนะคะเขาก็จะพากันจัด เงินสนับสนุนเป็นค่าอาหารเลี้ยงกันอยู่ในกลุ่มนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีร่วมบุญนะร่วมบุญค่าครูไปครูก็จะเอาไปทำไป ถวายกฐินวัดสแกแล้วค่ะนะคะปี66น่าจะช่วงเดือนพฤศจิกเนี่ยค่ะนะคะก็เอาไปถวายให้แล้วแล้วก็อธิษฐานจิตให้กับทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะนั่นก็คือเป็นการกุศลที่ทำในวันเกิดของตัวเองก็คือวันเกิดของตัวเองก่อนที่จะครบวันเกิดของตัวเองเนี่ยก็คือ ทำการกุศลหลายอย่างค่ะนะคะด้วยใช้ความรู้ของตัวเองนี่แหละค่ะไปช่วยคนนะคะใช้ความรู้ของตัวเองไปช่วยคนแต่สำหรับการที่จะเรียนส่วนตัวหรือพบตัวหรือเรียนเป็นสายสัมพันธ์ครอบครัวครูต้องบอกว่าการฝึกแบบนี้อาจจะเป็นค่าคอร์สอาจจะสูงเป็นหลักหมื่น นะคะหลักหมื่นหลักหมื่นขึ้นเพราะว่ามันต้องใช้วิธีที่แบบสอนก็คือเน้นว่าคนที่เชื่อและศรัทธาแล้วก็ มีใจกว้างๆที่จะเรียนจริงๆจึงจะสอนนะคะเป็นคนที่ เลือกผู้มาเรียนเหมือนกัน <laughs> นะคะจัดสรรก็คือเลือกผู้ที่มาเรียนเหมือนกันเพราะว่าจะอธิษฐานบอกกับหลวงปู่เท่านั้นว่าขอเอาเป็นคนที่จริงมานะคะหลวงปู่ <laughs> ขอเป็นคนที่จริงมาตั้งใจปฏิบัติเพราะว่าวิชาที่ครูบาอาจารย์สอนมามันช่วยคนได้ขอเอาเป็นคนจริงๆมานะเจ้าค่ะหลวงปู่ ดังนั้นคนที่เปิดใจกว้างมาเรียนกับครูนะคะเขาก็จะได้สำเร็จในหลายๆเรื่องเหมือนมีเด็กคนหนึ่งนะคะอยู่กับคุณยาย เด็กคนหนึ่งอยู่กับคุณยายบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเด็กคนนี้มีปมอะไรอยู่ในใจนะคะเด็กคนนี้อยู่กับคุณยายเขาไม่เคยที่จะเห็นพ่อกับแม่เขาเลยนะเขาไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เห็นพ่อกับแม่ของเขาเลยนะคะ แต่เมื่อเข้ากระบวนการจูนจิตค่ะสามารถที่จะคลายปมอะไรหลายๆอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มีพ่อกับแม่ แต่เขาเปลี่ยนความคิดใหม่เขารู้สึกว่าพ่อกับแม่อยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วเขาได้เห็นหน้าพ่อกับแม่เขาสามารถที่จะสเก็ตภาพพ่อกับแม่ออกมาได้ว่าพ่อกับแม่ของเขาหน้าตาเป็นยังไง นะคะ เขารู้ว่าพ่อกับแม่อยู่กับเขาแต่พ่อกับแม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำหน้าที่ของพ่อกับแม่ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็คือณเวลานี้ก็คือคุณยาย แล้วจากที่เป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเกเรไม่ยอมเรียนโดดเรียนไม่ไปโรงเรียนนะคะขาดเรียนไม่ชอบไปเรียนเพราะมันจะมีปมอะไรบางอย่างที่เด็กคนนี้เขามีอยู่แต่เราไม่รู้กับเขาคุณครูก็ไม่รู้ หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดก็ไม่ได้รู้ว่าเด็กในจิตลึกๆของเด็กมีสิ่งอะไรอยู่นะคะเด็กคนนี้ก็เปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ตื่นเช้าช่วยงานบ้านคุณยายนะคะตื่นเช้าช่วยงานบ้านคุณยาย แล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนแต่เช้าตั้งใจเรียน บอกกับคุณยาย ขอบคุณกับคุณยายพูดสิ่งดีๆบอกว่าตัวเองจะตั้งใจเรียนแล้วก็ ตั้งใจเรียนให้จบมีงานทำเลี้ยงยายนะคะแค่คำพูดของเด็กแค่นี้เราก็รู้สึกแล้วว่า มันเปลี่ยนชีวิตอะไรของเขาบางอย่างแล้วเด็กคนนี้เราไปเปลี่ยนเส้นทางให้เขาจากที่เขาอาจจะเดินหลงทางแต่เราไปจูนจิตให้เขาได้ตื่นรู้ก่อนเขาก็จะเดินถูกทางมากขึ้น แล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้น เพราะเขา ไม่อยู่กับปมอดีตหรือไม่อยู่กับความทุกข์ในจิตในใจอย่าคิดว่าเด็กอ่ะที่เล่นเล่นเล่นกันอยู่เขาจะไม่มีความรู้สึกนึกคิดนะคะมีแต่เราไม่ได้รู้อะไรกับเขาแต่เวลาที่ไปเข้ากระบวนการที่จูนจิตผ่านจิตใต้สำนึกหรือโปรแกรมจิตผ่านจิตใต้สำนึกเป็นโปรแกรมสมองโปรแกรมความรู้สึกข้อมูลดีๆเข้าไปในระดับจิตไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะทุกคนจะมีสิ่งค้างคาใจอยู่ในจิตในกายของตัวเองที่สะสมมานานถ้าเราได้ไปคลายช่วยคลายออกคลายให้เขารู้สึกเบาลงเขาก็จะปลดล็อกอะไรได้หลายๆอย่างแต่ที่สำคัญตัวเขาเองจะต้องฝึกต่อและมีความตั้งใจว่าเขาจะต้อง พยายามคลายความทุกข์ของเขาด้วยตัวของเขาเองด้วยนะคะซึ่งตัวครูเองจะเป็นคนที่ช่วยเชื่อมโยงให้ว่าสิ่งนี้คุณต้องไปฝึกต่อนะแล้วก็จะทำให้คุณได้ดีขึ้น เหมือนที่คุณรู้สึกณวันนี้ที่ครูได้ทำให้คุณจะมีความปิติยินดีคุณจะมีความสุขในระดับจิตวิญญาณที่เกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะคุณเปิดใจรับที่จะเข้ามานะคะเข้ามาจูนแล้วก็ไม่มีความโต้แย้งใดๆไม่มีข้อสงสัยใดๆว่ามันจะเป็นไปได้เหรอมันจะ อะไรยังไงก็แล้วแต่ที่เป็นความสงสัยลังเลแต่ให้คุณมาด้วยความจิตว่างจิตเบาจิตสบายแล้วคุณจะได้อะไรดีๆกลับไปนะคะ ดังนั้นคอร์สสัมมนาของครูครูค่อนข้าง เลือกคนมาเรียน นะคะเลือกคนมาเรียนก็คือครูจะสอนเฉพาะคนที่เชื่อและศรัทธาที่จะทำและตั้งใจทำจริงๆ ถามว่าคนที่เข้ามาเรียนกับครูเนี่ยมีไหมมีนะคะเขาจะทักมาเป็นส่วนตัวเพราะเขาอยากเรียนส่วนตัวทักมาเป็นส่วนตัวอยากเรียนส่วนตัวก็จะมีสอนทั้งวิดีโอคอลสอนทั้งเฟซส่วนตัวที่เป็นเฉพาะตัวนะคะแล้วก็จะมีสอนพบตัวซึ่งในบางรายก็คือจะไม่ได้ เอามาแบ่งปันในสาธารณะ ซึ่งบางคนหรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะให้แบ่งปัน แต่บางท่านก็ขอเป็นข้อมูลในส่วนตัว เราก็แบ่งปันได้ในบางส่วนที่ขออนุญาตนะคะ ซึ่งมันเป็น ความ มันเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วนะคะ ครูก็จะเชื่อมโยงช่วยในสิ่งที่ครูช่วยได้ แต่สิ่งที่ครูนำมาแบ่งปัน ครูก็จะพูดเรื่องที่มันดีๆ เรื่องที่มันดีๆ ที่สามารถแบ่งปันได้จะไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณแม่กับลูก ลูกเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ อยู่ในโรงเรียน ลูกก็เรียนจบมาช่วงหนึ่งแล้ว แต่ลูกไปเจอเพื่อนในกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองนะคะ ก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของยานะคะ ก็จึงเกิดปัญหาอะไร บานปลายมายาวนะคะ จึงได้เข้ากระบวนการได้ทำให้แม่กับลูกคนนี้เชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงในเรื่องของจิตใต้สำนึก ซึ่งใช้เวลาในสักระยะหนึ่ง แล้วตัวของเขาเองจะต้องปรับตัวค่อนข้างมาก แล้วเราก็อาศัยว่า ให้แม่เนี่ยต้องปฏิบัติแล้วก็พูดในสิ่งที่เป็นเทคนิคต่างๆที่ครูพยายามป้อนให้แล้วก็สวดมนต์อธิษฐานจิตตลอดนะคะ ในช่วงเวลาระยะเวลา1ปี2ปีนี้นะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าอาการเขาเริ่มดีขึ้นนะคะ เขาเริ่มถอยยาได้ เขาเริ่มถอยยาได้ แล้วก็กลายมาเป็นเด็กที่ ไปทำงานตั้งใจทำงาน มีเงินเดือนให้ตัวเอง มีเงินแบ่งให้แม่ให้ยาย นะคะ เปลี่ยนคนคนหนึ่งที่หลงทางไปเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นหรือกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับยา แต่เมื่อมาถึงวันหนึ่งและจุดวันหนึ่งที่ครูได้มาเจอเขากับแม่ ซึ่งแม่อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนี้นะคะ คือ ด้วยความที่แม่รักลูกไงค่ะ สงสารลูกอยาก แล้วก็ตัวเองก็อยากจะหลุดพ้นความทุกข์จากตรงนี้นะคะ ก็ได้ไปช่วยนะคะ ก็ได้ไปช่วย ก็เปลี่ยนชีวิตคนให้เดินมาถูกเส้นทางขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่ประสบการณ์นะ ก็คือมีคนที่จะโทรเข้ามาหาบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ เหมือนบางคนเนี่ย คนรักของตนเองเนี่ย คนรักของตนเอง หนีออกจากบ้านไปนะคะ เหมือนหนีออกจากบ้านไปไม่รู้ว่าเขาไปไหน ซึ่งเขามีเหตุผลของเขา แต่ก็ใช้วิชานะคะ ใช้วิชาที่เรามี แล้วก็ให้เขาฝึกทุกวัน ฝึกทุกวัน อธิษฐานจิตทุกวัน ครอบวิมานแก้วให้ แล้วก็เชื่อมโยง ผ่านกระจกพูดกับเขาทุกวัน พูดกับเขาทุกวันในสิ่งดีๆ แล้ววันหนึ่งสามีเขาก็กลับมานะคะ กลับมาพร้อมกับเป็นคนใหม่คนหนึ่ง ที่ดีขึ้น นะคะ เหมือนเขาต้องไปเคลียร์ตัวของเขาเองในช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็กลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น นะคะ เพราะภรรยาจะฝึกจูนจิตกระจายพลังงานส่งไปให้เขาตลอด แล้วให้เขากลับมาที่บ้านนะคะ ก็มีในกรณีของผู้หญิงนะคะ ที่เขาอยากตั้งครรภ์ อยากตั้งครรภ์อยากมีลูกนะคะอยากตั้งครรภ์อยากมีลูกแต่เคยมีประวัติเหมือนการแท้งนะคะก็ช่วยเคลียร์ในเรื่องปมหรืออาการช็อกต่างๆจากการที่เขาได้แท้งบุตรอย่างเงี้ยนะคะให้เขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งครรภ์ใหม่เขาก็มีเด็ก มีลูกมีลูกมีเด็กขึ้นมานะคะมีลูกขึ้นมาหรือบางคนเนี่ย เจอเหตุการณ์ในชีวิตแล้วช็อกกับตัวเองนะคะ ช่วยให้แล้วก็บอกเขาว่าวันหนึ่งว่า จิตลึกๆเขาก็คืออยากมีลูกนั่นแหละนะคะ เราก็บอกว่าภายในปีนี้จะมีลูกชาย นะคะภายในปีนี้จะมีลูกชาย แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น คือครูบอกได้แค่นี้มีครูบาอาจารย์ช่วยเชื่อมก็คือครูบอกได้แค่นี้นะคะแล้วก็ภายในปีนั้นเขาก็มีลูกชายจริงๆค่ะนะคะแล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปอีกคนคนหนึ่งนะคะแล้วสำหรับผู้หญิงอีกคนหนึ่งมีชีวิตที่แบบประมาณว่า ต้องการปลดล็อกในเรื่องของความรักอยากเจอเนื้อคู่ อยากเจอเนื้อคู่คนรักที่ดีกับเขาจริงๆรักเขาจริงๆนะคะ เขาอยากเคลียร์ความรู้สึกที่ อาจจะเรียกว่าอะไรอกหัก <laughs> อกหักอย่างเงี้ยอยากเริ่มต้นใหม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่อยากอยู่กับความทุกข์เหล่านี้แล้วนะคะก็มาหานะคะเราก็ช่วยเคลียร์ให้หลังจากนั้นเขารู้สึกให้อภัยทุกอย่างกับคนรักคนเดิมที่เคยรักกันมาแล้วก็ พร้อมที่จะเปิดใจ รับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆตอนที่ครูทำเนี่ยตอนที่ครูทำมันก็มีความรู้สึกเหมือนครูบาอาจารย์ช่วยเชื่อมครูก็บอกเขาว่า ในช่วง3เดือนนี้หรือในช่วง6เดือนนี้นะ จะเจอเนื้อคู่ จะเจอเนื้อคู่แล้วจะได้แต่งงาน เนี่ยค่ะ ครูก็บอกเขาไปแบบนี้ค่ะก็ในช่วง6เดือน6เดือนและในช่วงระยะเวลาปีนั้นนะคะ ก็เริ่มมีเริ่มรักเริ่มมีรักเริ่มคบหากันแล้วก็ได้แต่งงานกัน นะคะตอนก็ได้แต่งงานกันนะคะ นี่คือเป็นวิธีลัดและทางง่ายที่สุดบางทีก็เหมือนอาจจะเหมือนมีลูกศิษย์บอกว่าครูอยากดูดวงผ่านจิตอะอยากให้ครูทำให้ก็เขาก็บอกแบบนี้ดูดวงก็ดูดวงเดี๋ยวก็คือมันเป็นในลักษณะที่เขารู้ด้วยตัวเองหรือบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์ช่วยเชื่อมให้ค่ะก็พูดออกไป แต่ว่าตัวครูก็ไม่ได้เป็นคนที่วิเศษอะไรมากนะแต่ครูใช้วิชาที่ครูมีแล้วก็เชื่อมโยงกับครูบาอาจารย์แล้วก็ถ้ารู้ถ้าเห็นก็บอกไปในสิ่งที่เขารู้เขาในสิ่งที่เขารู้หรือสิ่งที่เขาเห็นช่วยเชื่อมให้เขาหรือถ้ามีอะไรแวบๆออกมาครูบาอาจารย์ช่วยเชื่อมก็บอกเขาไปตามนั้นนะคะ <laughs> ก็ต้องอาศัยว่ามาด้วยความเชื่อและความศรัทธานะคะ ถึงจะสอนให้แล้วทำให้ ราคาคอร์สของครูเนี่ย ถ้าเรียนส่วนตัว 1 วันนะคะ เรียนส่วนตัว 1 วัน 18,888 บาท ถ้าเรียนเป็นชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมงออนไลน์ จะสอน วันละ 1 ชั่วโมง 2 ครั้ง 18,888 บาท แต่ถ้าจะเป็น เรียน 5 ชั่วโมงนะคะ วันละ 1 ชั่วโมง ก็คือ 5 วันในช่วง 5 วัน วันละ 1 ชั่วโมงแบบออนไลน์นะคะ ราคาพิเศษ 29,999 บาทนะคะ จากราคาเต็ม 50,000 บาท ซึ่งหลักสูตรที่ครูสอนเนี่ยมันเป็นวิชาการที่เกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึก แล้วครูเอามาเชื่อมโยงในเรื่องของ ทางจิตวิญญาณ เชื่อมโยงในเรื่องของสมาธิ ฝึกให้ คือจูนจิตกันทั้งวัน จูนจิตกันทำเวิร์กช็อป ที่มานั่งนั่งนอนนอนอยู่กับสมาธิอยู่กับความเบาความสบาย แล้วคุณก็ไปฝึกต่อ นั่นแหละค่ะ คุณจะได้อะไรที่มันเป็นทางลัดของชีวิต นะคะ ที่ครูเล่าให้ฟังนี่คือประสบการณ์ว่าบางคนจะใช้เวลากันทะเลาะกันไปอีกสักกี่ปี แค่คุณมาเรียนวันหนึ่ง กระบวนการผ่านจิตใต้สำนึก คุณกลับไปคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ คุณเคลียร์ตัวเองได้ คุณมีสิ่งดีๆที่คุณจะทำ เห็นคุณค่าตัวเอง รู้และเข้าใจตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองและคนรอบข้าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนผู้สูงอายุ พ่อแม่ลูก หรือจะเป็นคนรักคนใกล้ชิดนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ อยู่ที่จิตข้างในของเราที่พลังงานเยอะๆนี่แหละค่ะ จิตข้างในของเราจิตใต้สำนึกของเรา เขามีพลังงานเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องคุยกันยาก ไม่ต้องคุยกันนาน นะคะ คุณครูบอกว่าเด็กคนนี้ดื้อมาก มาเจอครูวินะคะ ครูวิช่วยเชื่อมกระบวนการในทางจิตใต้สำนึกให้ เด็กคนนี้ กอดคุณครู กอดคุณครู ขอบคุณคุณครู รู้สึกสำนึกคุณทุกอย่าง จะเป็นเด็กดี จะตั้งใจเรียน นะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างค่ะ ต้องช่วยคลายให้เขา ช่วยแก้ให้เขา เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรในสภาพชีวิตและครอบครัวของเขา ที่ไม่มีคนที่จะคอยมาช่วยเขาในส่วนนี้นะคะ ครูก็จึงเป็นแสงสว่างที่ครูจะช่วยคนนะคะ งานที่ครูขายไปเนี่ย เพราะต้องการช่วยคน แต่การขายของครู ขายความรู้ ขาย วิชาของครูเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ขายไปเพื่อแลกกับการที่ครูก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม มันจึงเป็นปัจจัยที่ต้องแลกกัน นะคะ แล้วคนที่เข้ามาเรียนก็จะเห็นคุณค่าว่าการลงทุนนี้จะคุ้มค่าจะได้ประโยชน์ นะคะ บางคนเรียนฟรีอาจจะฝึกก็ได้ไม่ฝึกก็ได้ แต่คนที่เขาลงทุนมาเขาเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาลงทุน เพื่อที่เขาจะต่อยอดของเขา เขาลงทุนเรียนหลักพันหลักหมื่น แต่เขาสามารถทำเงินได้หลักแสนหลักล้าน หรือได้มากกว่านั้นนะคะ มหาเศรษฐี100 ล้านก็ยังเคยแอบมาเรียน <laughs> นะคะและลูกศิษย์ของครูหลายๆคนแอบมาเรียนนะคะ แบบว่า ครู คนที่เขารวยแล้วบางทีก็ต้องแบบอยู่ในที่ปลอดภัย <laughs> นะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องเล่าแบบสนุกๆนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและความโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ